Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปแบบมีห้องน้ำภายใน ซ้อน 2 ชั้นแบบมีบันไดภายนอก สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่จตุรโชคนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นตู้สำเร็จรูปแบบ 2 ชั้น พร้อมห้องน้ำภายในบันไดและเครื่องปรับอากาศ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2.70 เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมอีกครั้งนะครับ แล้วก็สีโครงสร้างอย่างที่เห็นในภาพ เป็นสีเทาครับ ส่วนผนังและหลังคาครับที่เห็นเป็นสีขาวเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นคือแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง และตรงกลางเป็นฉนวนกันความร้อนเป็นโพลีสไตรีนโฟมหรือโฟมขาว คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นตัวผนังและหลังคา ซึ่งกันความร้อนของ 2 ตู้ใบนี้ครับ ตู้ครับรุ่นนี้สามารถซ้อนกันได้ 2 ชั้นนะครับอย่างที่เห็นในภาพ รายละเอียดของชั้นล่างนะครับ ตัวตู้ครับจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้ 2 ชุด อันนี้ลูกค้าจับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนด้านบนจะไปอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้ง ส่วนด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตร จะเป็นประตูทางเข้านะครับของชั้นล่างนะครับ นี่คือภายนอกครับ ประตูทางเข้าเหมือนกันนะครับ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างขนาดกว้าง 0.90 คูณ 2.00 เมตร แล้วก็ด้านบนครับอย่างที่เห็นครับจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนให้อีก 2 ชุดครับ ก็เหมือนสลับมุมกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผนังทึบซึ่งมีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยแล้ว และด้านหลังครับ ด้านหลังตัวตู้จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 นี่นะครับ แล้วก็ห้องน้ำครับ ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกสามารถจำน้ำเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเรามีท่อแล้วก็ระบบภายในเรา complete หมดแล้วพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบ และภายในห้องใหญ่เป็น 8 นิ้วครับ จุดต่อไฟภายนอกแบบ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground ครับ ตอนนี้เรา test ระบบไฟฟ้ากันอยู่ นี่คือด้าน 3.00 เมตร ด้านท้ายตู้ครับ ตำแหน่งเครื่องปรับอากาศชั้นบนชั้นล่างและห้องน้ำจะเหมือนกันครับ คือแนวเดียวกันครับ นี่คือภายนอกของตัวตู้ มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้ของชั้นที่ 1 กันก่อนครับ ลูกบิดของเยลประตูเปิดทางเข้านะครับ ตัวนี้ปึ๊บเข้ามาในห้องครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามารบกวนภายในตัวตู้ครับ ตู้อย่างที่ผมแจ้งไปมีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาที่เป็นสีขาวอย่างที่เห็น ประตูทางเข้าครับจากเปิดเข้ามาจะมีสวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้พร้อมรีโมทเครื่องปรับอากาศ สวิตช์ปิดเปิดจะควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปจำนวน 2 หลอด และพัดลมดูดอากาศครับ ปลั๊กไฟครับปลั๊กคู่กาวนี่เป็นของฮาโก้เหมือนกันครับมีให้ตรงนี้1ชุดแล้วก็ด้านไกลอีก1ชุดครับ นี่นะครับปลั๊กคู่กาว ตำแหน่งของตู้ควบคุมครับของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับมีให้1ชุด แล้วก็หน้าต่างครับ เป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนนี่นะครับ พร้อมมุ้งลวด ให้2ชุดนะครับสามารถ สลับตำแหน่งมุมของประตูหน้าต่างได้พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลของ SCG และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลพร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้ครับ แล้วก็นี่คือการตำแหน่งการติดตั้งคอยล์เย็นของเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มก.เบอร์ 5 ทั้ง 2 ชั้นจะมีห้องน้ำเหมือนกันนะครับห้องน้ำชั้น 1 ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับชั้น 2 ซึ่งมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.50 คูณ 1.50 เมตร สูง 2 เมตร 70 สวิตช์ปิดเปิดทางเข้าเป็นของฮาโก้ครับ สวิตช์ปิดเปิดจะควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟครับ อุปกรณ์ภายในห้องน้ำครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ที่ใส่สบู่ ฝักบัวอาบน้ำ สุขภัณฑ์คอตโต้ฟอร์เดย์มีให้2ชุดแล้วก็ กระเบื้องแกรนิโต้30 คูณ 30 ปูสูงขึ้น1แถวระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก ที่ใส่กระดาษทิชชู่ อ่างล้างหน้าของคอตโต้ชุดกระจกเงาเคาน์เตอร์ และราวแขวนผ้าครับ ภายในก็วัสดุพวกนี้อาบน้ำได้นะครับกันเชื้อรานะครับตัวผนังและหลังคาครับ นี่คือรายละเอียดภายในห้องน้ำขนาด 1.50 คูณ 1.50 เมตรลูกบิดเป็นของเยลเหมือนกันครับผนังกันเชื้อรา แล้วก็เวลานี้ก็จะมีตัวขั้นเป็นเขาเรียกอะไรธรณีนะครับ กั้นน้ำ เวลาอาบน้ำครับนี่คือ รายละเอียดของตัวตู้ชั้น 1 ครับ ซึ่งในส่วนของชั้น 2 จะเป็นเหมือนกันครับแต่ตู้ใบนี้คือเพิ่ม option ของบันไดภายนอกที่ขึ้นด้าน 3.00 เมตรครับ บันไดครับจะเป็นแผ่นเหล็ก นะครับกันลื่นนะครับแล้วก็ทาสีกันสนิมแล้วก็ทาด้วยสีดำอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มีราวกันตกให้นะครับตัวนี้ เห็นไหมมีราวกันตกบันไดให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็จะมีระเบียงเล็กๆนะครับบนทางขึ้นของตู้ชั้น 2 ครับพร้อมราวกันตกนะครับตรงนี้สเปคชั้น 2 เหมือนกันครับระบบไฟฟ้าประตูหน้าต่างเครื่องปรับอากาศหลอดไฟสวิตช์ไฟปลั๊กไฟฉนวนกันความร้อน ตัวห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับ ผมแพนให้ดูคร่าวๆครับ ชั้นบนก็จะเย็นนะครับ เวลาเปิดแอร์เขาก็จะเก็บความเย็นอยู่นะครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างอย่างที่ผมแจ้งไปสามารถสลับมุมได้ทั้งหมดครับ นี่คือรายละเอียดบนชั้น 2 ของตัวตู้ครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูที่ภาพรวมชั้น 1 และชั้น 2 อีกครั้งครับ นี่คือระเบียงชุดเล็กๆนะครับ แล้วก็ราวกันตกครับ แล้วก็ แผ่นตัวเพจกันลื่นนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้งานได้ดีในหน้าฝนนะครับ เวลาเดินก็ได้เต็มเท้านะครับ นี่คือรายละเอียดของ ตัวตู้ชุดนี้ครับ ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้ประกอบใหม่แบบ 2 ชั้น พร้อมห้องน้ำภายใน บ้านสำนักงานออฟฟิศสวัสดีครับ ขอบคุณครับ